มันดังอยู่ ไปไม่รู้มีที่นั่งก่อนไปดูเดี๋ยวไปดูที่นั่งก่อนนะ อาจจะต้องไปสั่งออเดอร์ก่อนทุกคน โอเค ลืมไม้เซฟฟี่มาอีกแล้ว แม่งไม้เซฟฟี่ลืมทุกทีเลยเย็ดเค ต้องมาสั่งออเดอร์ก่อนทุกคนไม่งั้นยังลงข้างนอกมันลงข้างในไม่ได้ โอ้บรรยากาศร้านดีมากทุกคนโอ้ คนเยอะมาก ต้องสั่งหนึ่งแก้วถึงจะลงชายหาดได้ทุกคนนะ
ตัวนี้จะเป็นเนื้อมะพร้าวปั่นกับนมครับ แล้วก็ top ด้วยช็อตเอสเปรสโซ่ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำมะพร้าวสด
แล้วก็มีกา แฟปะ
มีกาแฟครับ
โอเคนี่แก้วหนึ่ง
ได้ครับผม
แล้วก็มีชามะนาวปะ
มีครับ
ชามะนาวแก้วหนึ่ง
ได้ครับ
เค้กมันยังไม่รู้ว่าได้นั่งหรือเปล่าค่อยมาสั่งเค้กสั่งขึ้นมาได้ไหม
เค้กสั่งได้เลยนะครับ
สั่งไม่ได้เลยเหรอ
สั่งได้เลยครับ
งั้นเอาเค้กมะพร้าว
เค้กมะพร้าวนะครับ
เมนูก็ประมาณนี้ทุกคน เค้กมาชิ้นละ100นะ
ทานที่นี่หรือว่าโชว์ชายหาดด้านล่างด้านล่างนะครับ
ลงไปชายหาด เสิร์ฟเหรอหรือไม่เสิร์ฟต้องถือลงไปอ่ะ
เดี๋ยวรับเครื่องดื่มที่นี่เสร็จแล้วนำไปเสร็จไปรับเค้กทางตึกนู้นแล้วก็ลงฝั่งนู้นได้เลย
โอเค
ทางลงจะอยู่ตึก2ครับ อันนี้ก็ 3รายการนะครับ360 บาทครับ
มีน้ำฟรีด้วยทุกคน น้ำฟรีก็จัดสิครับรออะไร น้ำมะนาวมิ้นท์ ถือ น้ำมะนาวมิ้นท์ทุกคน ร้านเขาคนเยอะมากทุกคน มีแต่สาวๆนะ น้ำเปล่าก็ดีอ่ะ น้ำเปล่าดีมาก สาวๆก็เห็นไหม น้ำฟรีดีมากทุกคน โอเคได้แล้วทุกคน แล้วก็ลงแบงล่าง คนเยอะมาก ลงได้เดี๋ยววะ เค้กไปรับไหน
เค้กเดี๋ยวลูกค้าไปรับตึกฝั่งนู้นเลยครับผม
โอเคลงทางนู้นเหรอ โอเค ทุกคนก็ต้องลงทางตึกเก่านู้นทุกคน มีที่ชาร์จรถไฟฟ้าด้วย ผมสั่งไปเลยไม่รู้โคโค่นัทกาแฟสักอย่าง ลงสั่งตึกเก่าลงตึกใหม่ แล้วก็รับเค้กมะพร้าว จ้ะ นี่เค้กมะพร้าวที่สั่งไว้ หน้าตาดีทุกคน โอเคทุกคนเราลงชายหาดกัน ลงชายหาดกันมีเค้กแล้ว มันเป็นตึกเก่าเขาทำเป็นคาเฟ่ทุกคน แล้วเราก็ลงไปชายหาดกันต้นเป็นไง สาวดาวโอเคไหม นี่เค้กทุกคน บริการตัวเองนะ มันต้องบริการตัวเองทุกคน ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะ ครั้งก่อนนู้นมาอยู่ร้านเลสนู่น โอ้คนเยอะคนเยอะ คนเยอะ อย่าก้าวพลาดนะมึงก้าวพลาดนี่ตกเลยนะ นั่งไหนต้น
ผมมาส่งของนะ
เป็นคาเฟ่ลับมันชื่อว่าอีเดนอะไรอย่างอีเดนแลบ มันอยู่กับตึกร้างเก่าๆเหมือนเป็นรีสอร์ทเก่าอ่ะแล้วก็ มาตกแต่งมาเป็นคาเฟ่ คนเยอะมากทุกคนคนเยอะมากเลย
วันเสาร์เปล่า
ฮะ เดี๋ยว คนเยอะมุมถ่ายรูปเยอะแล้วก็เดี๋ยวลงไปชายหาดได้ด้วยเดี๋ยวพาลงชายหาดนะ
เฮ้ย
กาแฟมะพร้าวอร่อยทุกคน อันนี้เป็น signature เขาเลยนะ มันจะมีเป็น <coughs> มะพร้าวอ่อนด้วย คุณเค้กสั่งมาให้กินเฮ้ย ไม่สั่งมาโชว์นะ
โอ้ยผมกินไม่เป็นเค้กกินว่า กินน้ำหวานเนี่ยผมว่า ใช่แล้วแบตจะหมดแล้วเหลือ
โอ้ยเค้กก็ดีมากทุกคน
22เลยมั้ง
เค้กดีมากเลย เค้กมะพร้าว ผมชอบกินเค้กมะพร้าวทุกคน เค้กดีนุ่ม เค้กขาวมากเลยคุณเนี่ย คุณไม่กินจริงเหรอ
กินไม่ได้
โอ้เดี๋ยวพาลงล่างทุกคน ว่าลงล่างทางไหนวะเนี่ย ลงนะทุกคน นี่ทางลงอยู่นี่ ที่ล้างเท้าทางลง ทางไปลงชายหาด นี่ ชายหาด มีเก้าอี้นั่งตัวนะทุกคน ชายหาดอย่างน้อยก็ได้ลงติดทะเลทุกคนนี่ อย่างน้อยก็มีทะเล นี่ ทะเลบางแสน ขี่รถมาเล่นๆกับเพื่อนของคันนะ ก็ ย้อนแสงวะเนี่ยย้อนแสงอยู่อ่ะ ขี่กันมาเล่นๆไม่เคยเอาแซดมาเลยไม่เคยเอาแรดมาบางแสนเลยทุกคนก็วันนี้เอาแรดมาบางแสน รู้สึกร้านนี้มุนบรรยากาศดีกว่าร้านนู้นร้านนู้นเราไปทีนึงแล้ว ก็ เคยมาแล้วร้านนู้น ตั้งแต่มันเปิดใหม่ๆเลยเปิดแรกๆเลยร้าน เลสอะไรอย่างเมื่อก่อนไม่ใช่ชื่อร้านเลสหรอกมันเปลี่ยนร้าน บรรยากาศดี เดี๋ยวรอแดดร่มลมตกอีกหน่อยนึง โอเคพามาชมบรรยากาศพอคร่าวๆนะทุกคนนะ เพื่อนมันจะไปนั่งกินเบียร์ตรง สะพานเลียบชายหาด เลียบฝั่ง มันไม่ชอบนั่งบรรยากาศคาเฟ่ คนละแนวกันกับเราโอ้ ถ้าเอากล้องใหญ่มาถ่ายสวยมากเลยทุกคน มีแต่ ยูทูบเบอร์ทุกคน นี่เป็นสระน้ำ เป็นสระน้ำเก่า โอ้มีแต่สาวสวย มีแต่สาวสวยทั้งนั้นเลย มีแต่น้ำเก่า ว้าวทุกคน สาวสวยมากเลย ก็สำหรับคาเฟ่นี้ทุกคนนะ มันเป็นคาเฟ่ ที่คนเยอะมากมุมถ่ายรูปเยอะ แล้วก็ <coughs> ในเขาสามมุกเนี่ยเหมือนจะมีคาเฟ่เดียวที่ลงไปถึงชายหาดน้ำได้นะ เมื่อกี้ที่พาลงไปอ่ะ แต่คาเฟ่อื่นมันจะลงไปตรงชายหาดไม่ได้มันจะลงไปถึงริมทะเลไม่ได้เลย เงื่อนไขของการลงชายหาดก็คือต้องมีเครื่องดื่ม1แก้ว เครื่องดื่มราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ต้องมีเครื่องดื่ม1แก้ว ของหวานแล้วแต่เลยแต่ว่าคนละ1แก้วนะทุกคนนะเงื่อนไขของเขา จะเป็นเมนูโซดาจะเป็นเมนูกาแฟได้หมด แต่ต้องมีเครื่องดื่มคนละ1แก้วลงมานะ <coughs> แต่เครื่องดื่มก็ราคาไม่ได้แรงมากนะ80 ถึง 150 บาท ก็แล้วแต่เมนูเลยทุกคนเค้กก็ เค้ก ดีนะเค้กนิ่มเค้กนุ่มดีแล้วก็อร่อย เค้กชิ้นละ130ขึ้นก็โอเคมันก็ค่าสถานที่เนาะ มุมถ่ายรูปเยอะมากทุกคน สาวๆเยอะมากเลย ก็มาถ่ายรูปกัน ก็โอเคอยู่ อันผมกลับนะสำหรับคลิปนี้ก็ กลับกัน เดี๋ยวไป <coughs> จอดถ่ายรูปแถว ถนนเลียบริมชายฝั่งเนาะ โอเคขอบคุณครับผม โอเคกลับกันทุกคน ต้นมันหิวเบียร์แล้วเนี่ย ต้นมันหิวเบียร์ทุกคน มุมถ่ายรูปเยอะมากทุกคน ถ้าสาวๆมานี่ถูกใจแน่นอน นี่ทุกคน HiddenLab ชื่อ HiddenLab นะนะ